แล้วรักที่บางมันแก้วแตกไปแล้วไม่คิดสานต่อ ก็เมื่อก่อนนั้นเหมือนรักฉันนั้นไม่มากพอ ฉันจึงลงคำลวงล้อ เกิดก่อ รักเรา ระบม อยากบอกให้รู้ว่าฉันเจ็บช้ำตอนนี้โดนยี่ยำถูกเขาทำจนช้ำเหลือทน แววคำนินทาคล้ายดังว่าตัณหาพาจม แสงสีโลกีผสม อารมณ์โสมมงมงาย ยกโทษได้ไหม ก่อนไป ไม่ลา ขอความเมตตาฉันมาเพื่ออธิบาย ในโลกใบนี้ แม้นมีผู้คนมากมาย แต่ก็อย่าหมาย หาชายแสนดีอย่างเธอ จะกอดเก็บภาพวันเก่าเอาไว้ หวังพบกันชาติใหม่ อยู่หนใดมุ่งหมายได้ เจอ หากคุณนำพาขอสัญญาจะรักเพียงเธอซื่อตรงมั่นคงเสมอ รักเธอไม่แปลเปลี่ยนใจ ขอบคุณคุณพี่มากค่ะ ฟังซึ้งจนนอนหลับเลย จะกอดเก็บภาพวันเก่าเอาไว้ หวังพบกันชาติใหม่ อยู่หนใดมันไม่ได้เจอ หากบุญนำพาขอสัญญาจะรักเพียงเธอ ซื่อตรงมันคงเสมอ รักเธอไม่แปรเปลี่ยนใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ อุ้ยลืมค่ะ นึกว่าอยู่ศรีสะเกษ <laughs> ค่ะขอบคุณเฮียเล้งมากนะคะ ที่เชิญได้เชิญทีมงานของคุณพี่สุรชาติมาได้ได้มารับใช้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาเยี่ยมพี่น้องชาวสมุทรสงครามหรือสาว
เพิ่งรู้ว่าเป็นคนศรีสะเกษอ๋อตกใจเลยแอบย่องมาข้างหลัง ผมไม่ได้หรอกผมชอบย่องข้างหลังเนี่ยโอ้ชอบเลย
ไม่ แหมพี่มาข้างหน้ารู้ตัวหน่อยสิจะได้
<laughs>
<laughs> จะได้เตรียมตัว
ครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ
วันนี้สบายดีค่ะ
สบายดีใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ใช่วันเปิดงานนะเนี่ย
เหรอคะ
โอ้โหดูปิดรักแฟนเพลงมาโอ้โห
มาเพียบเลยเนาะ
เพียบเลยเยอะแยะ
ประมาณสองร้อยคน
อ๋อ
<laughs> มีมีคนฟังจนซึ้งนอนหลับฟังก็มีค่ะ
ครับ เพลงที่จบไปมีชื่อว่า
ฉันผิดไปแล้วค่ะ
ฉันผิดไปแล้วอยู่ในอัลบั้มชุด
เป็นไม้ไม่แปลก
โอ้โหเป็นไม้ไม่แปลกวันนี้สงสัยไม่ได้เป็นไม้แล้วแหละ
สงสัยมีคนจองใช่ไหมคะ
อ่ามีคนจองแล้วแฟนๆเพลงมากันมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
แต่ว่าคนที่นอนอยู่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ฮะไม่ใช่แต่คนนี้เป็นผู้กองเลยนะ
ผู้กองหนาห้านค่ะ
ไม่ใช่เมาที่ไหนกองที่นั่น
อ๋อเหรอคะ
เออ
ถึงว่ากองอยู่หน้าเวที
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นอัลบั้มชุดแรกนะฮะนำมาฝากกันวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ มีผลงานเพลงอะไรวันนี้นำมาฝากกันกี่ผลงานเพลงฮะ
วันนี้มาสี่เพลงค่ะร้องไปเพลงหนึ่งแล้ว
สี่ผลงานเพลง อ่าฮะ
ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาฟังกันต่อเลยดีกว่านะ
ค่ะฟังต่อเลยค่ะ รักเป็นทุกข์ค่ะมากับความเศร้าค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ กราบลงเบื้องหน้า องค์พระประธานลูกนี้สมสารร้าวรานหัวใจหนักหนา ใครหนอลิขิตชีวิตฉันมา กล้ำกลืนน้ำตา อุราสถานวันไหว อกตรม ระทมคืนคมดวงจิต โอ้โชคชีวิต ลิขิตให้ต้องเป็นไป ลองทางดีกว่านั้นลองงมงาย รักถูกทำลาย สิ้นไปเยื่อใย ไมตรี หากได้รู้ สักนิดไม่ดี ที่แรกฉันคงไม่แบกความทุกข์เอาไว้อย่างนี้ ความรักของฉันนั้นถูกขยี้ เจ็บช้ำหรือดี ทวีอยู่ร่ำไป จบลงความรักฉันขอลาก่อน ขอพึ่งคำสอนแห่งคุณพระรัตนตรัย ส่วนฉัน ก็คงจะจำเอาไว้ รักไม่สมใจ กับชายที่ฉันรักจริง ระวังแฟนมาตามนะ จบลงความรักฉันขอลาก่อน ขอพึ่งคำสอนแห่งคุณพระรัตนตรัย ส่วนฉัน ก็คงจะจำเอาไว้ รักไม่สมใจ กับชายที่ฉันรักจริง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ได้มาร่วมในงานฉลองพระใช่ไหมคะ ค่ะ <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อีกเพลงค่ะ <laughs> ฉันตอบไม่ได้ค่ะ เพลงต่อไป ตอบไม่ได้ว่าทำไมหนุ่มเสื้อแดง จะพาหนูกลับบ้านด้วยเหรอ มีที่ให้นอนหรือเปล่า เสื้อลายก็ได้ค่ะ อยากถามหัวใจฉันดูอีกครั้ง ว่าพร้อมหรือยังหรือยังหัวใจ เขาบอกรักเรา มันเร็วเกินไป ฉัน ตอบไม่ได้หัวใจช่วยที อยากรู้หัวใจผู้ชายคนนั้น ที่บอกรักฉันจริงใจไหมพี่ หรือมาแกล้งหลอกให้ช้ำหรือดี หัวใจดวงนี้ไม่มีราคี ถ้าพี่รักจริง อย่านิ่งทำเฉยมาขอได้เลยตามประเพณี หวานเพียงลมปากดูยากสิ้นดี หนึ่งร้อยจะมีรักจริง กี่คน อยากถามหัวใจตัวเองอีกครั้ง ช่วยชี้นำทางฉันยังสับสน ขอบคุณค่ะ นอนคิดถึงเขา สุดเหลือจะทนคิดถึงแต่คนที่บอกรักเรา ถ้าพี่รักจริง อย่านิ่งทำเฉยมาขอได้เลยตามประเพณี หวานเพียงลมปากดูยากสิ้นดี หนึ่งร้อยจะมีรักจริง กี่คน อยากถามหัวใจตัวเองอีกครั้ง ช่วยชี้นำทางฉันยังสับสน นอนคิดถึงเขา สุดเหลือจะทนคิดถึงแต่คน ที่ บอกรักเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณชาววัดกระเซ้าขาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มือหนูไม่มีอะไรนะคะ อย่าจับหลายเดี๋ยวมันสิหลอก <laughs> ค่ะมาฟังเพลง ชื่ออัลบั้มเลยค่ะเป็นไม้ไม่แปลกค่ะ เป็นเพลงสนุกนะคะคุณพี่เสื้อแดงห้ามนั่ง <laughs> เสื้อลายก็เต้นได้นะคะ ระวังอย่าดื่มมากนะเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก เป็นไม้ไม่ใช่เรื่องแปลกรักกันแล้วแยกมันแปลกตรงไหน ถ้าหากไม่ใช่เนื้อคู่แล้วฝืนทนอยู่ ก็คงปวดใจ เลิกกันรอวันหาใหม่ไม่เห็นเป็นไรไม่ใช่เรื่องสำคัญ เป็นไม้ไม่ใช่ความผิดเมื่อพรหมลิขิต ให้เป็นอย่างนั้น ตั้งแต่ต้องแยกรักไกลอยู่กันไม่ได้จะทำไงนั้น เลิกรักห่างใจจากกันเพราะความไม่หวั่นกับเรื่องปัญหาใจ ตั้งแต่โบราณโบราณเขามีมานานแล้วเรื่องเป็นไม้ ไม่แปลกอะไรสักนิดเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเรื่องหัวใจ สักวันก็คงมีใหม่ในเมื่อหัวใจเราไม่ได้อุดตัน เป็นไม้ไม่ใช่เรื่องแปลกรักร้างห้ามแยกไม่แปลกตรงนั้น ใครจะตั้งใจให้เป็นไม่ใช่ของเล่นที่จะแข่งขัน เป็นไม้แปลกตรงไหนกันไม่น่าไว้วันคือประสบการณ์หัวใจ แต่โบราณโบราณเขามีมานานแล้วเรื่องเป็นไม้ ไม่แปลกอะไรสักนิดเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเรื่องหัวใจ สักวันก็คงมีใหม่ในเมื่อหัวใจเราไม่ได้อุดตัน เป็นไม้ไม่ใช่เรื่องแปลกรักร้างห้ามแยกไม่แปลกตรงนั้น ใครจะตั้งใจให้เป็นไม่ใช่ของเล่นที่จะแข่งขัน เป็นไม้จากตรงไหนกัน ไม่น่าไว้วันอยู่ตรงกลางหัวใจ ระวังถ้วยแกงหกนะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลักดวงดาราอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเป็น
รักดวงดารา ขอบคุณที่ร่วมสนุกนะคะ
ผลงานเพลงสนุกๆที่อยู่เป็นชื่ออัลบั้มด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะในอัลบั้ม ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่คนนี้
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่เสื้อขาวเสื้อแดงทุกเสื้อเลยนะคะชาววัดกระเซ้ากระกระตักตะกร้า
โอ้โห ครับผม กะ กะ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 ขาว
หนูนึกว่าอากระกระเซ้าบ้านหนูเนี่ยเรียกว่า
กะจะอะไร กะซา
ตะกร้าภาษาไทยค่ะหนูเลยลืม
น้องอยู่จังหวัดอะไรฮะคุณ
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษโอ
ถ้าบอกกระเซ้ากระซ้าเนี่ยมันจะเป็นตะกร้าของภาษาไทยค่ะ
้ โอ
ค่ะ
้
ต้องขอขอบคุณเฮียเล้งอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เชิญพวกเราทีมงานของพี่สุรชาติมามาช่วยงานในวันนี้ค่ะ
ครับผมก่อนจะจากลากันไปมีอะไรฝากกับแฟนเพลง
ก็คงจะฝากเสียงแล้วก็หน้าตาสวยๆน่ารักคนนี้
โอ้ สวยไหมสวยไหม ขอเสียงปรบมือดังๆให้ชื่นใจเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ค่ะก็คงจะ
นี่คือความน่ารักและความสดใสของเธอนะครับกับศิลปินที่มีชื่อว่าลัก
ค่ะ รักดวงดารา
ดวงดารานะครับ
ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ได้มารับใช้อีกนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเธออีกสักครั้งหนึ่งนะฮะศิลปินรับเชิญท่านแรกนะครับลักดวงดารานะฮะ ก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจกันไม่มากก็น้อยแล้วเนาะ โอ้ยลุงนี่แฟนพันธุ์